ถ้าลุงป้อมนะครับ ก่อนกกตรับรองผลนะครับถ้าลุงป้อมประกาศลาออกเมื่อไหร่เกมรัฐบาลก้าวไกลจบเลยครับ
ไปดูไป checklist รัฐบาลก้าวไกลสักนิดหนึ่ง
อืม
ข้อมูลดังต่อไปนี้เอาเพจขึ้นเลยนะฮะข้อมูลดังต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตณวันที่ 21 เมื่อวาน
พฤษภาคมเมื่อวานนี้วันนี้22จะเซ็น MOU กันนะ
อัปเดต โครงสร้างหรือส่วนผสมของรัฐบาลก้าวไกล checklist รัฐบาลก้าวไกลข้อมูลณ
20
21 ก็คือเมื่อวาน
ใช่เพราะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันมีแรงกระเพื่อมสูงนะ
เขายังยืนยันเขาจะรวมแค่8พรรค
313เสียง
จอดป้ายที่313เสียง
ค่ะ
บนจอได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับอันดับ1ก้าวไกล152 อันดับ2เพื่อไทย141ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น
152 ค่ะ ค่ะ พรรคเล็กมีแค่2พรรคเข้ามาเพื่อไทยรวมพลังกับเป็นธรรมส่วนพรรคอื่นๆไม่มีณตอนนี้
โอเค โจทย์ยากคราวนี้เมื่อนิ่งตัวเลข ที่313เสียงต่อไปนี้คือโจทย์ยาก
นั่นแปลว่า
รวมได้ 313ไม่พอโหวตนายกยังขาดอยู่อีก
63เสียงจะมาจากไหนสวล้วนๆก็ค่อนข้างยาก
63เสียงจะหามาจากไหน
ค่ะ
ทางเลือกที่1ก็ขอจาก250สวทางเลือกที่2ก็ดึงพรรคร่วมรัฐบาลเดิมมาร่วม
เติมเต็มหน่อยให้มัน
หรือทางเลือกที่3ขอสวนิดนึงขอพรรคร่วมรัฐบาลเดิมนิดนึง
น้อยลง ค่ะ ผสมกัน
ให้มันได้ครบ63 option ไหน option ไหนเดี๋ยววันนี้เราจะขอคำตอบจากแกนนำระดับตัวจริงของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
โอเคค้างตรงนี้ไว้ก่อนนะเราเห็นประเด็นใช่ไหมเราเห็นประเด็นใช่ไหม
เห็นทิศทางและโจทย์ยากของรัฐบาลก้าวไกล
แต่ มันมีโจทย์ที่
ซ้อน
ยากกว่าเรื่อง จะหา63เสียงมาจากไหน
นั่นคือ
นั่นคือลุงป้อม
อ้าวทำไมไปเกี่ยวอะไรกับลุงป้อม
ต่อไปนี้ฟังให้ดีนะ เจาะลึกทั่วไทย ถ้าเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ก็จะบอกตรงๆว่านี่คือการวิเคราะห์
ค่ะ
ถ้าเป็นข้อมูลวงในเราก็จะบอกว่านี่ก็คือข้อมูลวงใน ด้วยความเคารพต่อไปนี้เป็นข้อมูลวงในผสมกับการวิเคราะห์ เข้าใจกันตามนี้นะ
ย้ำนะย้ำนะอย่าเพิ่งฟันธง
มาจากข้อมูลวงในผสมกับการวิเคราะห์
กับการวิเคราะห์
ชัดเจนนะ
ว่าเขาจะมีเกมประมาณนี้แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะ
โอเคเอาเพจขึ้น
มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นลุงป้อม
ก่อนกกต.รับรอง ผลการเลือกตั้ง
ยังมีเวลานี่ต้อง60วัน
ไม่แน่เราก็ไม่รู้อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
เร็วกว่าได้ไม่เกิน 60
ก่อนคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองผลการเลือกตั้ง
จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ลุงป้อมประกาศวางมือ
ประกาศวางมือทางการเมือง
ทิ้งตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อ้าวแล้วสสปาร์ตี้ลิสต์อ่ะ
สละสิทธิ์สสปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งของพลังประชารัฐด้วย
อ้าว ทิ้งพรรคเหรอ
เวลาจะเล่นมันต้องเล่นให้สุด
นี่เล่นใหญ่นะนี่ทิ้งพรรคเลยนะ
เวลาจะระดับลุงป้อมเล็กๆไม่
นี่เล่นใหญ่เลยนะ
ถ้าจะเล่นมันก็ต้องเล่นใหญ่
เดิมพันสูงนะบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งก็ทิ้งนะ
มันจะเดิมพันตรงไหน
<laughs> เอาเหรอ หัวหน้าพรรคด้วยนะ
คุณต้องเข้าใจนะ
ว่า
การเมืองแบบไทยๆจะมีผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ โอ้ยหลายคนชอบเล่นบทนี้
จะมีผู้มีบารมีนอกสภา จะมีผู้มีบารมีนอกพรรคการเมือง
หลายคนเขาบอกบทนี้สนุกนะแล้วดีแล้วเข้มข้น
ดังนั้นหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคที่เห็นที่เป็นอยู่ณวันนี้
ไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ตัวจริง
ตัวจริงนี่ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนแต่รีโมทคอนโทรลได้
ตัวจริงๆอ่ะไม่มีตำแหน่ง
แต่สั่งได้หมด
เวลาติดคุกไม่โดนเวลาโดนตัดสิทธิ์ไม่โดน
รอยตัว อ่ะนี่คือปรากฏการณ์
เอาละ ไปไกลละไปไกลละ
ลุงป้อม
ก่อนกกต.รับรองผลการเลือกตั้งลุงป้อมประกาศวางมือทิ้งตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
สละสิทธิ์
สละสิทธิ์สสปฏิริษีอันดับหนึ่ง
ช็อตต่อไป
ช็อตต่อไป
ค่ะ
ก่อนเปิดประชุม
ก่อน
โหวตเลือกประธานสภา
จะเกิดอะไรขึ้น
อธิบายกันนิดหนึ่ง เมื่อรับรองผลการเลือกตั้ง
ค่ะ
นับจากนั้นไม่เกิน15วัน
ใช่ค่ะต้องเรียก
ต้องมีการ เปิดประชุมสภา
ค่ะ
และวาระแรกเลยก็คือ
เลือกประธานสภา
โหวตเลือกประธานสภา
เลือกประธานสภาก่อนยังไม่ใช่เลือกนายกนะย้ำเลือกประธานสภาก่อน
ประธานสภานี่แหละจะเป็น playmaker
เสนอชื่อใน
ในเกม โหวตนายก
ใช่
ดังนั้น
ต้องเลือกประธาน
เลขาต๋อมหูเด็ดตีนขาด ผมให้ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เกมอีกเปลี่ยนนายกก็เคยเปลี่ยนกันมาละ
กลัวกลัวกลัว
เปลี่ยนชื่อนายกเคยเปลี่ยนกันมาละการเมืองบ้านเรา
กลัวกลัว ใน 15วันนี้ใน15วันนี้ ก่อนเปิดประชุมโหวตเลือกประธานสภา
ค่ะ
จะเกิดปฏิบัติการสลายพรรคพลังประชารัฐ
อ้าวสส
ส สพรรคพลังประชารัฐจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย
เหรอหมดเลยเหรอ
ทีนี้วิธีสลายทำได้2วิธี ยุบพรรคตัวเองและย้ายไปอยู่พรรคอื่นเหมือนที่ไพบูลย์นิติตะวันทำ
ยุบปิดพรรคตัวเองแล้วก็ไปเป็นบัญชีลิสต์
ยุบพรรคตัวเองแล้วก็ย้ายไปอยู่พลังประชารัฐจำได้ไหม
บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ จำได้เขาทำกัน
หรือวิธีที่สอง ทำแบบ ผู้กองธรรมนัส
ทำไงอ่ะ
ก็ให้พรรคมีมติขับออกจากพรรคสิ
อ๋อแล้วตัวเองก็จะต้องหาพรรคอยู่ใหม่ได้
มันมีสองทางเลือกไง
อ๋อมีสองทางเลือกเปิดช่อง
รับรองผลการเลือกตั้งแล้วสถานะก็เป็นสสถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่พรรคอยู่
15วันจังหวะนั้นก่อนเปิดประชุมเนี่ย
สลายพรรคซะ
สลายพรรคจะวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองแล้วแต่
ยุบพรรคสลายพรรคตัวเอง
จากนั้นสสพลังประชารัฐก็จะย้ายไปอยู่กับเพื่อไทยประเด็น สมการมันจึงเปลี่ยน พรรคเพื่อไทยจะพลิกขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อ๋อจาก141ถ้าบวกขึ้นมาอีกวู้
เอาอย่างนี้ ตอนนี้141ใช่ไหม
ตอนนี้141
พลังประชารัฐไปบวก10ก็จะเป็น151พลังประชารัฐไปบวก20ก็จะเป็น161หรือพลังประชารัฐไปบวก40โอ้ 181
ไปหมดเลยเหรอ
จะอยู่ทำไม อยู่ก็ไม่มีอนาคต
<laughs> อ๋อ
ไปอยู่กับเขาดีกว่า
รัฐบาลไงเป็นรัฐบาลเห็น
สมการเปลี่ยนพรรคเพื่อไทยพลิกขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องดึงพรรคอื่นแล้ว
คำถาม
ไม่ต้องดึงพรรคอื่นแล้ว
ก็คื อเกมจะเปลี่ยนไหมอะ
พลิกสิ
เกมจะเปลี่ยนไหมอะ
เปลี่ยนทั้งพรรคอันดับหนึ่งเปลี่ยนทั้งการ นี่เลยโหวตนายกด้วย
โหวตนายก เอาละครับเอาละครับนี่คือข้อมูลผสมกับการวิเคราะห์ แต่อยากจะฟังคำยืนยันจากนักวิเคราะห์ทางการเมืองหนึ่งคน
ค่ะ
เราจะต่อสายไปที่ธนพรศรียากูลผอ.
ผู้อำนวย
สถาบันวิเคราะห์
การเมืองและนโยบาย
การเมืองและนโยบาย
สมการนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวสักครู่
จำสมการเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ
สมการเปลี่ยนพรรคเพื่อไทยพลิกขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งเกมจะเปลี่ยนไหม
ค่ะ
สักครู่เดียว
มาแล้วนะคะดร.
นี่
ธนพรศรียากูลนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายสวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรค่ะ
ทำเองกับมือ แบบนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับ ครับเม
ค่ะ
ครับผม
ื่อสักครู่ผมเอาสมการใหม่ขึ้นจอ
ครับพี่ ครับพี่
ตั้งชื่อสมการนี้ว่าลุงป้อมตัวพลิกเกม
ตัวพลิกเกม
และผมก็บอกกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบอกตรงๆนี่คือข้อมูลวงในผสมกับการวิเคราะห์
ครับ ครับ ครับ
แต่คราวนี้อยากจะ confirm จากนักวิเคราะห์อย่างอาจารย์ธนพร
ครับ ครับผม
อาจารย์มองสมการที่ผมขึ้นจอเมื่อสักครู่แล้วมีความเป็นไปได้ไหมเพราะอะไร
ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์
เป็นไปได้ไหมเอาตรงนี้ก่อนเป็นไปได้ไหม
โอ้ยพี่
เป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
big brother ตัวจริงของวงการการเมืองนะครับในยุคนี้ก็คือลุงป้อมนี่แหละนะครับ
ห้า ห้า ห้า
1,000,000%พี่
ห้า
เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่เพราะเกมนี้นะครับตัวลุงป้อมเนี่ยไม่มีอะไรเสียเลย
ค่ะ
ห้า
ไม่มีอะไรเสีย
นะครับลุงป้อมจะเป็นผู้กำหนดนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่า สูตรนี้นะครับมันเป็นสูตรที่เขาเรียกว่าไปเพิ่มสสให้กับพรรคเพื่อไทยได้เลยนะพี่41เก้าอี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ41เก้าอี้เนี่ยพี่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับตอนนี้จาก141ใช่ไหมครับก็จะเพิ่มเป็น 182นะครับ182เนี่ยนะครับวันโหวตประธานสภาเนี่ยพี่ไอ้ข้อตกลงอะไรที่ตอนนี้นะครับต่อรองกันอยู่อะไรกันอยู่ในเกมมันพลิกเลยนะครับ
ครับ
พลิกภายใน15วันนี่แหละนะครับ
ประหลอดวัดประหลอดวัดประหลอดวัดก็คือเกมโหวตประธานสภาถ้ามันพลิกไปจากข้อตกลงจบ
ถูกครับ แน่นอนครับ ใช่ครับ ใช่ครับจบเลยครับพี่ นะครับแล้วถ้าสมมุตินะพี่นะถ้าเอากันแบบให้เนียนนะพี่นะเอาแบบให้เนียนเสนอชื่อคุณพิธาไปก่อนก็ได้
ฮะ ครับ
นะครับสมมุตินะสมมุติเสนอชื่อไปเป็นนายกนะครับแต่มันก็จะไม่ผ่านใช่ไหมพี่แล้วทางด้อมส้มก็บอกว่าอ้าวไม่ผ่านก็เสนอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัดเกมนี้ไปโดยถาวร
ครับ ใช่ ห้า
นะครับเพราะอะไรครับเพราะพรรคก้าวไกลจะไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งแล้วไงพี่คะแนนตามหลังพรรคเพื่อไทยต้องเท่าไหร่30 เสียง
ห้า ห้า ห้า
นะครับ
ห้า
ก็เตรียมตัวไปเป็นฝ่ายค้านทันทีเหมือนกัน
ห้าห้า
นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเล่นเกมนี้เกิดขึ้นนะพี่
อืม
รับรองพี่ เขาเรียกว่าตีงูเขาไม่ให้หลังหักนะครับรับรองว่าคุณพิธาเนี่ยจะไม่ได้ไปโหวตนายกแน่นอน
อืม
เพราะจะแพ้เกมตั้งแต่ประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
อืม
อืม
นะครับ
อืมอืม
แล้วลุงป้อมนะพี่พวกเราอย่าลืมนะครับการเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยพี่
อืม ครับ
พอประกาศปุ๊บเนี่ยมันมีภาระตามมานะพี่หลายคนลืมไป
อืม
ภาระอย่างแรกที่ทุกคนนะครับพอกกต.ประกาศรับรองคือแจ้งบัญชีทรัพย์สินครับ
อืม
อืม
กฎหมายปปช.เขาไม่ได้ยกเว้นนะพี่ที่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์1 ชั่วโมงนะครับพี่ก็ต้องแจ้ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้เกมว่าลุงป้อมต้องลาออกก่อนที่จะประกาศรับรองผลน่ะมันคือเกิดจากกฎหมายตัวนี้ด้วยนั่นแปลว่าลุงป้อมก็ไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินคือออกจากการเมืองในรูปแบบไปเลยแต่จะเป็น
อืม อืม
big brother ตัวจริงเป็นผู้กำหนดเกมตัวจริง
โอเค
ในสนามการเมืองไทยอันนี้คือทีเด็ดลุงป้อมจริงๆนะครับ
ไหน โอเคโอเค
อืม
ครับ
ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้อาจารย์
ครับครับ
ทั้งหลายทั้งปวงที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดน่ะ
ครับ
เป็นข้อมูลวงในหรือเป็นการวิเคราะห์หรือผสมกัน
คือจริงๆแล้วนะครับพี่ของแบบนี้ต้องใช้บอกว่าไม่มีมูลสอยสุนัขย่อมไม่อุจจาระ
อืม
นะครับ
ก็คือไม่มีมูลหมาไม่ขี้ว่างั้นเถอะ
ต้องมีมูล เออ
ถูกต้องครับพี่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสำนวนไทยนะครับหรือเอาแบบง่ายๆขึ้นมาก็ได้ข่าวลือคืออะไรข่าวลือคือความจริงที่ปิดไม่มิด
ห้า
หรือความจริงที่มาก่อนเวลา
ข่าวลือคือความจริงที่ปิดไม่มิด
หรือความจริงที่มาก่อนเวลา
ครับครับ
<laughs> บางคนบอก
ครับผม
อืม
แล้วสูตรเนี่ยพี่มันเคยใช้มาก่อนก็พี่ก็เห็นแพทเทิร์นคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับแล้วกฎหมายก็บอกให้ทำได้ด้วย
อืม ห้า ห้า
นะครับ
ยุบพรรคตัวเอง
การเลิกพรรคเนี่ยนะครับทำได้โดยนะครับโดยมติคณะกรรมการบริหาร
ห้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอมีมติปุ๊บเนี่ยนะครับก็แจ้งไปที่กกต.
อืม
อืม
กกต.เขาก็ประกาศรับรองก็จบแล้วนะครับพอยกเลิกพอเลิกพรรคปุ๊บเนี่ยสสที่พรรคมีอยู่ก็ต้องไปหาพรรคใหม่สังกัดก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลย
ครับ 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 ครับ
อืม
นะครับเคสคุณไพบูลย์เนี่ยคือต้นแบบเลยนะครับหรือจะเอาหน่อยนะครับจะเอาให้หล่อหน่อยนิดนึง
ครับ โอเค โอเค ห้า
นะครับจะเอาแบบผู้กองธรรมนัสก็ได้
ครับ
อืม
นะครับก็อาจจะบอกว่าเอาเสียสละเพื่อชาติต้องไปโหวตสนับสนุนโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็มีมติขับไปขับไปก็ไปหาพรรคอยู่กันใหม่
โอเค
ค่ะ
โอเค
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องไปทำซับซ้อนอย่างผู้กองหรอกครับตรงไปตรงมาอย่างคุณไพบูลย์นี่แหละนะครับประสิทธิผลดีกว่าเยอะนะครับ
เพราะไม่รู้จะเก็บพรรคไว้ทำไมถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วอย่าลืมนะพี่พอลุงป้อมออกเนี่ยคนได้เฮเนี่ยอีกคนหนึ่งก็คือตัวตึงนะพี่
อืม
อืม
ตัวตึงคือใครครับลำดับปาร์ตี้ลิสต์ถัดจากคุณสันติถัดไป
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าจะเป็นคุณชัยวุฒินะครับ นะครับคุณชัยวุฒิ
อืม
ธนาคมานุสรณ์
ธนาคมานุสรณ์ใช่
อืมรัฐมนตรี
ใช่ใช่
ครับ
โอ
ใช่ใช่
ซึ่ง
รัฐมนตรีโอ
ใช่ใช่ใช่เขาเรียงกันไปเลย
ถูกครับ
อืม
ถูกครับก็ขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์แทนก็เป็นลำดับ2ไปนะครับส่วน
โอเค
อืม
ลุงป้อมก็เป็น big brother ตัวจริงของแท้ครับผม
โอเค โอเค
ครับ
ดูส่วนผสมของความเป็นพลังประชารัฐวันนี้
ครับ
สันติพร้อมพัฒน์วิรัตรัตนเศรษฐ์ชัยวุฒนาคมานุสรณ์วรเทพรัตนากรธรรมนัสพรหมเผ่าดูแต่ละชื่อไม่พร้อมเป็นฝ่ายค้านดูแต่ละชื่อ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็เกมนี้เลยเป็นทาง
อืม
ถูกต้องครับ
เลือกของชีวิตทางการเมืองที่ดีที่สุดในสไตล์ของพวกเขานะ
โอ้โหดีแบบสุดๆเลยพี่ก็คิดดูว่าก็ได้ไปต่อทางการเมืองแน่นอนแล้วการันตีเป็นรัฐบาล3
อืม ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค
เพราะพรรคเพื่อไทยกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วไงพี่
อืม
กลายเป็นพรรคมี182 เสียงใครจะขวางครับตอนนี้รวมกับภูมิใจไทยอีก70ก็251แล้วตั้งรัฐบาล 2พรรคได้ก่อนเลย
อืม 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 ด้วยความ
ผมถึงบอกว่าเกมนี้เกิดนะพี่15วันครับได้เสียเลยครับพี่
ครับ อืม
ยัง
เห็นกันชัดๆนี่แหละว่าหลังจากกกต.ประกาศรับรองผลนะพี่15วันนี้ต้องเรียกว่า15วันอันตราย
อืม
ถ้าลุงป้อมนะครับก่อนกกต.รับรองผลนะถ้าลุงป้อมประกาศลาออกเมื่อไหร่เกมรัฐบาลก้าวไกลจบเลยครับ
อืม โอเค
ครับ
เข้าใจว่านับจากนี้ก้าวไกลก็คงจะรู้ตัวแล้วล่ะ
ครับผมก็ทราบไม่ทราบก็ไม่รู้ครับผมครับ
ทางออกทางออก ทางออกของก้าวไกลคืออะไร
ตอนนี้เหรอฮะ
ตอนนี้
ก็ต้องรีบชิงนี่แหละครับรีบชิงทำกันให้เสร็จแล้วฮะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนซะก็ต้องเอาการรับรู้ของสังคมไป
เออ
นะครับ
โอเคโอเค
แต่พูดกันตรงๆนะพี่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยนะครับพรรคที่เขาเล่นเกมกันแบบนี้กันเนี่ยนะครับ
ห้า อืม
เขาก็คงจะไม่สน MOU อ่ะเพราะเขาก็บอกก็มันเกิดเงื่อนไขใหม่ไง
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
แล้วงานนี้จะไปว่าเขาว่าเอ้ยมีลุงไม่มีเราไม่เกี่ยวเพราะว่านี่คือการย้ายพรรคตามกฎหมายวันนี้เข้ามา
มีข้ออ้าง
ใช่
สวม เกิดขึ้นมาปุ๊บทุกคนกลายเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยหมดแล้วไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะนั้น
ใช่
big brother ตัวจริงเนี่ยมันก็จะเป็นลุงป้อมนี่แหละตัวพลิกเกมตัวจริงนะครับ
โอเค ตกลงเห็นด้วยกับสมการที่ผมเอาขึ้นจอนะอาจารย์
ครับผม โอ้โหพี่อันนี้นะครับเขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าอะไรพี่ เกินกว่าที่ สำนักทุกสำนักฟันธงกันตอนนี้
อืม
โอเคเอาละครับ
นะครับคือตอนเนี้ยเวลาวิเคราะห์ก็จะอยู่ในกรอบว่าทุกพรรคจะไม่มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ครับ
แต่พอเจอการหลอมรวมกันแบบนี้อันนี้
อืม
มันเป็นนวัตกรรมทางการเมืองเชิงอำนาจกันอย่างระดับสุดยอดเลยนะครับพลิกกันภายใน 15วันนี่แหละครับผม
เออ ช่างคิดได้
มันผมว่า
ช่างคิดได้
มันยิ่งกว่าตัดต่อพันธุกรรมอีกนะเนี่ย
อืม
โอ้โหอันนี้ต้องเรียกว่าสร้างนั่นใหม่เลยครับสปีชีส์ใหม่เลยครับพี่
โอเค
อืม
ครับพี่
จะกลายเป็นรัฐบาล GMO
อืม
โอ้แน่นอนพี่สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอดแล้ว
รัฐบาลไฮบริดชิดซ้าย
รัฐบาลเนี้ยพี่ ผมพูดตรงๆนะจะตอบโจทย์กับใครอ่ะจะตอบโจทย์จากคนที่ไม่ค่อยชอบรัฐบาลก้าวไกลอยู่ตอนนี้ตรงๆเลย
อืม
นะครับเพราะเสียงมันมากกว่ากันถึง30เสียงอะพี่คือก้าวไกลเองเนี่ยนะครับโดยกติกาเนี่ยก็ไปต่อลำบากเพราะเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อืม อืม โอเค
นะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะไปว่าอะไรเขาก็ไม่ได้นะครับ
โอเค โอเค และที่สำคัญนะ
ครับผม ครับ
รัฐบาล GMO ชุดนี้สวไม่ตะขิดตะขวงสวโหวตให้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ โอ้แน่นอนพี่ก็ผมถึงเรียนไงพี่เพื่อไทยถ้าตามสูตรนี้นะครับ182ไปบวกกับเสี่ยหนูอีก70 251แล้วพี่
ไม่ต้องบวกเสียหนูก็ยังได้ไม่ต้องบวกเอ๊ะ
พอตั้ง 200 ถูกครับพี่
ไม่ต้องบวกแล้วถ้าไหลมา
ทำไม ไม่คิดสมการยังใช้
ครับ
โครงเดิมอ่ะไอ้โครงเดิมก็คือ8พรรค313เสียงเพียงแต่เปลี่ยนแกน
โอ้ย
เปลี่ยนแกนแล้วก็เพิ่มขึ้นมา
คือตอนนี้ สำนวนไทยนะพี่ตีงูอย่าให้หลังหัก
อย่าให้หลังหัก
ถ้าใช้สมการเดิมถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็มีปัญหากับสวจะทำตัวให้มันตั้งยากไปทำไมอ่ะพี่
อืม
ไหนๆก็เดินกันขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ตัดต่อพันธุกรรมกันขนาดนี้แล้วต้องเดินให้สุดครับสำนวนไทยครับตีงูอย่าให้หลังหักถ้าตีต้องตีครับการเมืองนะครับ
อืม อืม ต้องเดินให้สุด
ใจไม่นิ่งอย่าทำงานใหญ่นะครับ
โอ้โห
<laughs> มันต้องโหดใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวรอดูว่าสมการนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่
ต้องโหดครับ มันไม่โหดไม่ได้ไงฮะมันไม่โหดไม่ได้ไงครับ
โอเค
อ่ะ
เพราะงานนี้มันเดิมพันสูงมากนะครับผมครับ
โอเค โอเคโอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะดร.ธนพรศรียากูลค่ะผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะ
ย้ำนะครับ
เป็นการ
สมการที่เรานำเสนอ มาจากข้อมูลวงในผสมกับการวิเคราะห์ มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่มันแล้วแต่บริบท
ค่ะต้องรอติดตาม
ก่อนหน้านี้ ก่อน 14 พฤษภาคมก่อนวันหย่อนบัตร เราเคยนำเสนอแผนตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย จำได้ใช่ไหมครับหลายคนก็วิจารณ์เราเยอะ เรายืนยันนั่นก็คือข้อมูลวงในเขาเตรียมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยจริงๆ
มันมีการคิด เขาคิด
แต่ บนสมมติฐานว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมรวมกันแล้วเนี่ยเสียงนะไม่น่าจะแพ้ฝ่ายประชาธิปไตยแบบหลุดลุ่ย แต่คราวนี้บริบทที่มันเปลี่ยนเงื่อนไขที่มันเปลี่ยนสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนก็คือปรากฏว่าฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเสรีนิยม
โอ้โห เขากวาดไปเรียบอ่ะ
รวมเสียงแล้วเนี่ย มันชนะฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเท่าตัว
มันเยอะ
เมื่อมันชนะกันเท่าตัวเนี่ยเมื่อมันทิ้งกันเป็นร้อยเนี่ย
เสียงข้างน้อยมันก็ใช้ยากแล้วเกมเนี้ย
รัฐบาลเสียงข้างน้อยไอ้สูตรนั้นเนี่ยมันจึงใช้ไม่ได้
มันใช้ยาก
แต่ยืนยันว่าเขาคิดเขาจะทำ บังเอิญผลการเลือกตั้งเนี่ยมันเกินความคาดหมายมันไม่ได้ชนะแพ้ชนะกันแค่30หรือ50มันทิ้งกันเป็นร้อยดังนั้นมันจึงไม่กล้างัดเอาแผนนั้นมาใช้ก็เท่านั้นแหละมาครั้งนี้เรายืนยันว่ามาจากข้อมูลวงใน
นวัตกรรมทางการเมืองบ้านเรามันก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะ
ถ้าทัวร์จะลง happy เอาเป็นว่าผมบอกโจทย์ที่ยาก กว่าการขอเสียงสว
ให้ก้าวไกล
ให้ก้าวไกลได้รู้ตัวแล้ว
อ่ะไปแก้สมการนี้เอง
ช่วงหน้าเราจะคุยกับแกนนำของก้าวไกลสักคนหนึ่ง
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ